เชื่อไหมว่ามันมีคนที่ เขายอมรับและเขาให้คุณค่ากับเรา ในก้อนนี้ที่คุณบอกว่าเราใช่เราอายุ 40 เราผ่านการแต่งงานมาแล้วเราหย่ามาแล้วแล้วเรามีลูกติดมาแล้วแต่ไอ้ก้อนนี้มีคนที่เขาให้คุณค่ากับมันนะ
ทุกคนคะแอดอยากตัดผมนะ เห็นว่าที่กรุงเทพเนี่ยไม่รู้ว่ามีร้านตัดผมร้านเดียวหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นมันมีแอฟทักษอรกับคุณทิมพิธาเนี่ยเขาไปตัดผมร้านเดียวกันเลย เดี๋ยวแอดจะไปตัดมั่งดีกว่า ทุกคนแต่ว่าแอดสงสัยนะ นอกจากแบบว่าร้านตัดผมในกรุงเทพเนี่ย มันมีอยู่แค่ร้านเดียวเหรอที่ตัดผมสวยไม่ว่าหญิงหรือชาย ยังงงว่าหมามีแอฟทักษอรเนี่ยลงรูปไปตัดผมตั้งแต่วันที่7 จุลีกรกฎาคม ส่วนทางร้านลงรูปว่าคุณทิมไปตัดผมวันนี้ ทำไมเจ้าของร้าน ใส่เสื้อตัวเดียวกันกับวันที่หมามีแอฟทักษอรไปตัดผมเลย เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นยูนิฟอร์มนะ คิดสิคิดสิ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกๆคนเจ้าก้อนความรัก เจ้าก้อนความรักของแอด คุณทักษอรนะคะ แฟนคลับ FC คุณทักษอรก็จะมารวมกันพูดถึงหม่ามีในบ้านหลังนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคน ช่วงนี้จะบอกว่า คอมเมนต์แบบ คอมเมนต์ในช่องของแอดคือเยอะมาก รวมพลคนรักทักษอรไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นด้อมบ้านคู่ด้อมไหน แต่ว่าทุกคนก็คอมเมนต์ได้น่าอ่านมีวุฒิภาวะเหมือนกับเมนของเราจริงๆนะคะ อันนี้แอดขอบคุณทุกคนจริงๆ เมื่อวานเนี่ยคลิปที่แอดพูดถึงหม่ามีแอฟทักษอรที่หม่ามีไปนั่งสัมภาษณ์ให้กับรายการ Share to Share โอ้โห ขนาดแอดมินทำคลิปแบบเรียวๆ คือแบบ อยากจะถามแค่ความเห็นของเพื่อนนี่คอมเมนต์มาเป็นร้อยกว่าคอมเมนต์แล้วเป็นคอมเมนต์ที่แบบ อ่านแล้วมันใจฟูดีต่อใจคือแบบทุกคนรักทักษอรทุกคนดีใจทุกคนอยากเห็นหม่ามีมีความสุข คือแบบหลายๆคอมเมนต์ ก็จะประมาณแบบฉันเชียร์คนนี้นะฉันเชียร์คนนี้นะมันก็เป็นความสุขเนาะทุกคนเราสามารถที่จะเป็นด้อมบ้านคู่ได้แต่ใดๆอ่ะที่แอดมินอ่านมาทั้งหมดคือสุดท้ายแล้วทุกคนก็บอกว่าไม่ว่าหม่ามีแอฟทักษอรจะมีใจให้หนุ่มคนไหนทุกคนก็มีความสุขเพราะทุกคนมองว่า แอฟทักษอร สมควร มีความเหมาะสมแล้วที่จะมีความรักดีๆ เหมือนที่หมามีบอกเนาะทุกคน หัวคลิปที่แอดตัดมา แอดชอบมากทุกคน ชอบคำนี้มากเพราะว่า พอเราได้ฟังแล้วมันทำให้เราย้อนดูตัวเราเองเนาะว่า ไม่ว่าที่ผ่านมาเราผู้หญิงเราเนี่ยทุกคน ไม่ว่าเราจะมีตำหนิมีแผลเป็นแบบไหน ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เคยผ่านการแต่งงาน เคยผ่านการมีลูกติด แต่ว่า เจ้าก้อนความรักของเราเนี่ย มันก็ยังหน้าตาน่ารักเหมือนเดิม แล้วมันก็จะมีคน มาเห็นเจ้าก้อนความรักเนี่ยเห็นค่ามัน มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกช่วงอายุ และตอนนี้แอฟทักษอรก็บอกแล้วว่าตอนนี้มันมีคนมาเห็นค่าเจ้าก้อนความรักเจ้าก้อนสไมลี่ของเขาแล้ว เพียงแต่ว่าพวกเราเนี่ยมาเดากันว่า ใครนะที่เห็นค่า ใครนะที่เป็นหนุ่มคนนั้น ซึ่งในรายการนะแอดนี่ดูไม่รู้กี่รอบแอดเชื่อว่าทุกคนเนี่ยดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกเหมือนแอดนั่นแหละ แอดนะทุกคนดูแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆ อ่านแล้วทำให้แอดเป็นยังไงรู้ไหม แอดเหมือนคนแบบว่างงอ่ะพายเรือนะเอาไปจอดท่าน้ำแอปนนท์ ใช่แน่ๆใช่ฉันเห็นด้วยแอปนนท์แน่ๆ อ่ะพอไปอ่านอีกคอมเมนต์เขาก็พายเรือไปด้อมบ้านแอปทิน เออว่ะใช่เลยใช่แน่ๆต้องแอปทิมแน่ๆ สรุปแล้วแอดเนี่ยพายเรือวนอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเห็นด้วยกับทุกคอมเมนต์เห็นด้วยจนไม่รู้จะเห็นด้วยยังไงคือแบบเป๋ไปหมดแล้วอะแต่ถ้าเพื่อนๆถามแอดอะแอดแล้วแอดอะตัวแอดเองเนี่ย <laughs> อยู่ด้อมไหนกันแน่ คือ ถ้าแอดวิเคราะห์ส่วนตัวเลยก็เห็นด้วยกับใครหลายๆคนเดี๋ยวแอดจะขออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนคนหนึ่งนะที่เขาแยกเป็นข้อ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  เนี้ยเขาวิเคราะห์ได้โดนใจแอดนะคือแอดก็มีความรู้สึกนะทุกคนว่าในรายการน่ะ พยายามชี้เป้า คำตอบคือแบบเหมือนแบบเฉลยเลยอะเปิดหน้าไพ่มา เฉลยหน้าไพ่เลยนนกุลเพราะว่าคอมเมนต์คำสัมภาษณ์ทุกอย่างมันเหมือนพุ่งเป้าไปที่นนกุลมากแล้วนนกุลเองก็มาเป็น surprise guest นะคะคือปล่อยคลิปมาเป็น surprise guest พอเรามามองอีกย้อนอีกมุมอ่ะ เอ๊ะรายการไม่มีความแบบซับซ้อนไม่มีอะไรเลยเหรอคือแบบ เปิดหน้าไพ่ให้ดูเลยเหรอว่ามีไพ่อะไรในมืออะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะมัน ดูง่ายไปหรือเปล่า หรือยังไง ก็คือกลายเป็นแบบทุกคนถ้าเราฟังคลิปแล้วอะถ้าเราไม่คิดลึกคิดเยอะนะเอาตามหน้าไพ่ที่เขาเปิดมานะใช่แน่ๆนนกุลเพราะทุกคำสัมภาษณ์อายุน้อยกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนอะไรยังไงอย่างเงี้ย energy ดีๆแล้วก็มีนนมาเป็น guest นะคะเซอร์ไพรส์ ในรายการนะส่งคลิปมาหน้าไพ่มันเปิดออกมาคือนนกุลเลยแต่ถ้าเราคิดเยอะคิด วิเคราะห์ ลึกเข้าไปอีก เป็นไปได้เหรือที่รายการ จะเปิดหน้าไพ่แบบโชว์ขนาดนี้ทั้งๆที่ ชาวด้อมทั้งหลายนี้ต่างก็เดากันต่างก็วิ่งหาคำตอบกันว่าใครเอ่ยนั่งอยู่ในหัวใจแอฟทักษอร แล้วรายการจะเปิดหน้าไพ่เอาง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิพอคิดตามนี้นะคะตายแล้วเราก็ไปแล้วเอ๊ะ ไม่พูดถึงใครอ่ะ มีหนึ่งคนนะที่รายการไม่เอ่ยชื่อถึงเลยอ่ะ เพราะอะไร ก็นานก็แอดก็ไปคิดตามอีกเออว่ะหรือว่าจะใช่ หรือว่าเขาหลอกเรา <laughs> สรุปคือตอนนี้เมื่อคืนนอนไม่หลับค่ะทุกคนไม่รู้จะอยู่บ้านด้อมไหนดีแอดน่ะระหว่างแอปนนกับแอปทิมเนี่ย ส่วนแอปตีที่ขออนุญาตแบบว่า ตีตกไปเพราะว่ายึดตามคำสัมภาษณ์แบบนี้แอฟทักษรนั่นแหละทุกคนในก้อยเนตตี้ดรีมคือไม่มีอะไรนอกรอบเพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มามีก็ยังมีพูดนะว่าแบบ มันจะต้องมาจากการเป็นเพื่อนกันก่อนเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยน่ะซึ่งคำว่าเพื่อนร่วมงานน่ะ ถ้าเจอกันแค่สัมภาษณ์งานอะไรนิดๆหน่อยๆน่ะยังไม่ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนะแอดมองว่าคำว่าเพื่อนร่วมงานคือคนที่ต้องทำงานด้วยกันในระยะยาว หลายๆเดือนหลายๆปีคือแบบเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แน่นอนอ่ะมันก็ไปอยู่ที่น้องนนท์นะ ส่วนเป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อนน่ะมันก็ไปอยู่ที่คุณทิมด้วยแน่นอน นั่นแหละก็เลยกลายเป็นแบบว่าแอดก็วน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 อยู่ส่วนคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ก็ยังบอกเสมอว่าแอดเป็นติ่งมามีแอฟทักษอรนะ เพราะนั้นแอดทำคลิปก็จะเมาเมาไมมอยพูดเยอะแบบนี้แหละเพราะว่าแอดอยากจะชวนคนแบบมาคุยกันช่องนี้น่าจะเป็นช่องที่ แอดบอกเสมอว่าขอเป็นช่องที่เพื่อนนั่งคุยกันแอดก็จะเมาเหมือนเมาเพื่อนอะเหมือนแบบแก เห็นข่าวหรือยังเนี่ยมันมีแอฟทักษอรนะ เปิดใจแล้วว่ามีคนคุยแกคิดว่าใครอะไรอย่างเงี้ยแอดอยากจะทำแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวขอแขวนคอมเมนต์ก่อนปกติแอดเนี่ย จะใจดีนะไม่ค่อยจะเอาคอมเมนต์ของคนที่แบบคอมเมนต์เห็นต่างหรือแอบแนวแซะแอดน่ะมาแขวนแต่คอมเมนต์นี้นะแอดปล่อยผ่านมาหลายครั้งแล้ว พอหลังๆมาเนี่ยชักจะเยอะแล้วพอแอดเข้าไปดูจริงๆแล้วก็เป็นติ่งตอคุณคะถ้าคุณเป็นติ่งตอเนี่ยคุณไปดูคลิปที่เขาสรรเสริญเยินยอคุณตอคุณจะไปดูคลิปที่ดิฉันทำเกี่ยวกับแอฟทักษอรแล้วก็ มาแขวะทำไมแขวนเลยนะคะดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แม้กระทั่งคลิปที่แอดบอกว่าแบบ มามีแอฟทักษอรแบบสวยที่เปิดหลังน่ะเอาก็ไปติเขาอีกว่าผอมไปต้องไปเพิ่มเนื้อนะคะพอแอดลงคลิปที่บอกว่ามามีแอฟทักษอรแบบส่งกำลังใจให้คุณทิมพิธามีความหวังดีต่อกันก็บอกว่าวงการมายา พอแอดทำคลิปล่าสุดเนี่ยก็มาบอกว่าแอดดูลิเกไป คือแบบพอเข้าไปดูแล้ว อะไรอะแอคเขามัมแมนเหรอ ไม่ชอบแอฟทักษอรไม่ชอบแอด เป็นติ่งตอ แล้วเข้ามาดูคลิปแอดไม่รู้กี่คลิปแล้วก็คอมเมนต์ด้วย ตลกมากค่ะคุณขอแขวนคุณนะคุณไม่น่ารักเลยนะคะไม่น่ารักแล้วก็ไม่มีมารยาทนะอ่านไลน์กลุ่มด้วยช่องนี้เป็นช่องแฟนคลับ FC แอฟทักษอรนะคะ แอดต้องขอโทษเพื่อนๆนะคะที่วันนี้อาจจะแบบเนี่ยแหละอาจจะต้องแขวนบางคอมเมนต์เพราะว่าตั้งแต่แอดทำคลิปเกี่ยวกับแอฟทักษอรมาเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์แบบดราม่าบ้างแต่เหมือนที่แอดบอกนั่นแหละ คอมเมนต์ที่ดราม่าในช่องของแอดก็จะคล้ายๆที่หมามีแอฟทักษอรพูดในรายการนั่นแหละแบบอาจจะมีการแบบด้อยค่าหนุ่มที่มาเป็นข่าวกับหมามีบ้างว่าคนนี้ไม่เหมาะสมคนนั้นไม่เหมาะสม แต่หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่คุณหมามีแอฟทักษอรถูกโยง เป็นทีมแอปเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะเหมือนไม่เคยรู้จักหมามีแอฟทักษอรมาก่อนด้วยซ้ำ แต่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จะมาคอมเมนต์ด้อยค่าหมามีแอฟทักษอรในลักษณะแบบนี้แล้วก็ลามปามมาด้อยค่าแอดด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอแขวนเพราะว่าถ้าคุณเข้ามาในช่องของแอดแล้วดูทั้งหมดจะเห็นเลยว่าคลิป 99% ในช่องของแอดเกี่ยวกับแอฟทักษอรเท่านั้น ที่แอดพูดถึงคนอื่นบ้างส่วนมากก็เพราะว่ามีข่าวมาเกี่ยวกับแอดไงพูดถึงคุณตอเพราะคุณตอมีข่าวมาเกี่ยวกับแอฟทักษอรไงถ้าปกติแล้วแอดก็จะไม่แตะคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นติ่งของคนอื่น คุณก็ต้องไปดูช่องอื่น นะคะคุณ มัมแมนเป็นผู้ชายนะ แต่ไม่แมนเลยไม่แมนเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนปรับก่อน <laughs> แอดอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆเมื่อวานนี้ชอบอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะคะรู้สึกว่าแบบโอเคหลายๆคอมเมนต์เนี่ยก็ให้ความคิดเห็นนะวิเคราะห์กันไป หลายมุมเลยแต่ก็น่าสนใจทั้งนั้นแต่ว่ามีหนึ่งคนนะคะก็คือคอมเมนต์ของคุณนิดเนี่ย เป็นข้อๆเลยก็เลยอยากจะเอามาแชร์ทุกคนแหละเพราะว่าวันนี้จริงๆตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิป เมื่อวานทำคลิปไป 2-3 คลิปแล้วแต่เพราะคุณมัมแมนนี่แหละก็เลยอยากจะแขวนคอมเมนต์เขาในเมื่อแขวนคอมเมนต์เขาแล้วก็เอาคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่อ่านแล้วมันมีความสุขมาเม้นมาอ่านดีกว่า สำหรับคอมเมนต์ของคุณนิดนะคะคุณนิดบอกว่าจากการวิเคราะห์ส่วนตัวนะคะก็คือดูรายการดูอะไรแล้ว 1. การไม่ระบุอะไรถึงคุณทิมในเทปนี้ก็เพราะรายการไม่ต้องการความซ้ำซากบวกกับอาจจะคุยกับแอปแล้วว่าเว้นว่างจากคุณทิมช่วงนี้เถอะเพราะทั้งศึกในทางการเมืองทางอดีต เขาที่หิวแสงไม่เลิกแอปเป็นคนนึกถึงจิตใจคนอื่นเสมอ เลยเลี่ยงทั้งหมดวินวินกับทุกคน ข้อ 2 ถ้าเป็นเพื่อนปกติคุณทิมไม่จำเป็นต้องพูดว่า ยังไม่ได้เตรียมตอนที่คุณทิมไปออกรายการโหนกระแสนะคะ กับแอปเพราะไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรเลยถ้าไม่มีอะไรอันนี้ก็น่าคิดนั่นสิ ข้อ 3 เกี่ยวกับต่อธนภพนะคะต่อไม่เคยชัดเจนเรื่องตัวเองเป็นโสดหรือไม่อันนี้ปกติก็ต่อเขาก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความรักของเขานะคะก็จะประมาณว่าเขามีแฟนนั่นแหละแต่ว่า มีแฟนยังมีอยู่หรือยังไม่มีอันนี้ก็ไม่ค่อยจะออกสื่อใช่ไหม ต่อไม่เคยชัดเจนตัวเองในเรื่องโสดหรือไม่ถ้าคบกันจริงที่ผ่านมาหลายปีแล้วหลังละครต่อควรค่อยๆเปิดตัวว่าโสดแต่ก็ไม่ดังนั้นด้วยเหตุแค่นี้ไม่คิดว่าคนอย่างแอป จะทำร้ายใครแน่นอนเพราะไม่เช่นนั้นแอปจะกลายเป็นมือที่3ทันทีดังนั้นไม่คิดว่าเป็นต่อธนภพเลยปัดตกนะคะน้องต่อเนี่ยเป็นแบบว่าคู่จิ้นในจินตนาการ 3 เอ้ยไม่ใช่ 4 นนกุล วงการนะผลประโยชน์ทางธุรกิจล้วนๆละครยังไม่ออนยังไงก็ต้องปล่อยให้จิ้นกันไปก่อนอันนี้ก็น่าคิดเนาะ ไม่สามารถปฏิเสธตรงๆหรือยอมรับได้เลยให้มันกำกวมแบบนี้ไปเหอะ แถมจะออนแอร์พร้อมจีนเรตติ้งจำเป็นมากๆเขาก็วิเคราะห์น่าคิดนะทุกคน ข้อ 5 ถ้าไม่มีอะไรจริงๆระดับสรยุทธ์กับกรรชัยไม่เอามาหยอกแน่นอนเพราะคุณทิมเขาไม่ใช่อะไรที่ใครจะเอามาหยอกเอินได้สุดโต่งขนาดนี้ ข้อ 6 จากทวิตเตอร์คุณอมรรัตน์ แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบก้าวไกลนะคะตอบความสงสัยของเราได้ทั้งหมดเพราะนั่นคือคนในพรรค การจะออกมาพูดคงต้องคิดก่อน เพราะคนที่กล่าวก็คือหัวหน้าสายตรงของตัวเอง และสุดท้ายนี้ยังไม่ท้ายสุด <laughs> คือแอปถ้าคบใครจากที่ผ่านมาทั้งชีวิตแอปจะเก็บไว้เป็นความ ความส่วนตัวสูงสุด ไปย้อนหาดูภาพหลุดที่โดนถ่ายจากการไปทานข้าวกับคนก่อนๆที่ผ่านมา หมวดอ๋อจำไม่ผิดน่าจะไม่กี่ครั้ง 3-4 ครั้งมั้ง สงกรานต์ก็เหมือนแค่จะ1ครั้งถ้าจำไม่ผิดอีกเช่นกัน เขาวิเคราะห์นะคะเห็นไหม ก็แอบคล้ายๆนะคะ แอดไม่ได้ฟันธงหรอกว่ามามีแอฟทักษอรน่ะคุยกับนนท์หรือเปล่า แต่แอดว่าคุยน่ะคุยเป็น energy ดีๆแน่นอน แต่ในมุมของแอดน่ะ การที่รายการShare to Share เนี่ย สัมภาษณ์แล้วก็ถามมามีแอปว่ามีคนคุยแล้วมามีบอกว่าใช่ แล้วหลังจากนั้นก็แบบเหมือนหงายไพ่ปุ๊บนนกุลเป็น guest เข้ามา ในช่องอย่างเงี้ย ในมุมของแอดน่ะนะคะ ทุกคนแอดก็มองว่าทำไมมันจะเปิดหน้าไพ่อะไรง่ายขนาดนี้ ในเมื่อคนทั้งประเทศเดากันมาไม่รู้กี่ปี อยู่ๆก็แบบฟึบอย่างนี้เลยเหรอ ดูเหมือนจะเป็นตัวหลอก <laughs> แต่ใดๆคือคอมเมนต์คุยกันอีกครั้งค่ะ ใครไปได้ข้อมูลอะไรมาก็เอามาพิมพ์คุยกันนะคะ แล้วถ้าเป็นประโยชน์กับเหล่าด้อมนะคะ แอดก็จะหยิบจับมาคุยนี่แหละ คือทุกคนแอดก็ไม่ได้ว่าจะหาข่าวได้ทุกอย่าง แอดก็ต้องอาศัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพียงแต่บ้านหลังนี้ ในเมื่อแอดเนี่ยมีช่อง YouTube แล้วมันก็จะทำให้เราแบบ เอามากระจายข่าวได้เยอะกว่าไง แอดเป็นด้อมของมามีมามีเป็นเมนของแอด ไม่ว่ามามีแอฟทักษอรจะเปิดใจให้หนุ่มคนไหนแอดดีใจมากทุกคน คือบอก แอด fail ตั้งแต่ที่หมามีหย่าแล้วก็บอกเลยว่าแบบ ก็ ในตัวเองก็คิดเสมอว่าไม่สิ คนแบบแอฟทักษอรเนี่ย คนที่เป็นพลังบวกให้กับทุกคนเนี่ย เขาต้องเจอสิ่งดีๆสิ เขาจะต้องวันหนึ่งเขาจะต้องมีรักดีๆสิ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าทำไมทุกครั้งที่ทำคลิปก็จะสนใจมาก สนใจอยากจะให้หมามีแอฟทักษอรเปิดใจ ซึ่งถ้าทุกคนดูคลิปแบบเต็มๆช้าๆคิดตาม เพราะอะไรหมามีแอฟทักษอรณวันนี้ถึงกล้าพูดว่าตัวเองมีคนคุย เพราะว่า น้องปีใหม่เปิดใจให้คนนั้นแล้ว เพราะคนที่หมามีรักและก็แคร์ที่สุดก็คือปีใหม่ เชื่อว่าหนุ่มคนนั้นทำให้น้องปีใหม่มีความสุขหมามีถึงกล้า ขยับจากเพื่อนร่วมงานมาเป็นคนคุยและ กระเถิบเข้ามาเป็นเจ้าก้อนความรัก โอเคค่ะทุกคน คอมเมนต์สนุกสนุกนะ ใครคอมเมนต์ไม่ดีแอดจับแขวนนะ แล้วถ้าใครเป็นติ่งของคนอื่น อย่าคอมเมนต์ค่ะ